สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ มูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้ร่วมกับสมบัติเพิ่มพูนแกลเลอรี่ ขอเชิญชมนิทรรศการภาพศิลป์เพื่อร่วมหาทุนการศึกษาสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ณ สมบัติเพิ่มพูนแกลเลอรี่สุขุมวิทซอยหนึ่ง ติดตามกับคุณปุณธนิตาวากดวนค่ะ
อาจารย์สุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์กล่าวว่าเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง องค์อุปถัมภิกา มูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางมูลนิธิจึงได้จัดทำโครงการมนขเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบ พรรษา ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงรับมูลนิธิไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ตั้งแต่เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สำหรับกิจกรรมที่ทางมูลนิธิมนขได้จัดขึ้น สาม กิจกรรมหลักคือกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลน และครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่โรงเรียนต่างๆ ตั้งแต่ระดับอนุบาล จนถึงระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ กิจกรรม เก้าสิบ พรรษา เก้าสิบ ทุน โดยมอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ในการศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ได้มีโอกาสศึกษาต่อจนจบหลักสูตรและกิจกรรม Art for Charity โดยจัดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วยผลงานของศิลปินรวม สิบเจ็ด ท่าน
การจัดงานในวันนี้นะครับเราตั้งชื่อว่า Art for Charity เนื่องจากมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์มาให้นี่จึงเป็นมูลเหตุสำคัญที่ทำให้มูลนิธิเกิดดำริที่จะจัดรายการนี้ขึ้นมานะครับได้รับความกรุณาจากคุณสมบัติวัฒนไทยเจ้าของสมบัติเพิ่มพูนแกลเลอรี่นะครับท่านได้กรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็จัดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราโดยใช้เวลาพอสมควรทีเดียวด้วยความตั้งใจทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อสนับสนุนภารกิจ ของมนข.ซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญในการให้ความช่วยเหลือทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วมูลนิธิเนี่ยดำเนินงานมาปีนี้เป็นปีที่ หกสิบเอ็ด แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในระยะหลังๆเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เท่าที่เราสามารถจะทำได้ และเผอิญสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เจ้าของก็เห็นคุณค่าของการศึกษา ท่านก็เลยให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ซึ่งผมในฐานะที่เป็น ผู้ทำหน้าที่เป็นประธานมูลนิธิก็ขอขอบพระคุณสมบัติเพิ่มพูนแกลเลอรี่โดยคุณสมบัติวัฒนไทยเป็นอย่างยิ่ง ท่านจะได้เห็นบรรยากาศของการจัดงานในวันนี้อาจจะเป็นการจัดงานแบบเรียบๆแต่ว่าหรูด้วยสถานที่ด้วยบรรยากาศแล้วก็ ภาพต่างๆที่เราจัดนั้นเราจะจัดเป็นนิทรรศการอยู่ใช้เวลาตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนถึง แปด กรกฎาคมเป็นเวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายภาพนะครับก็จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิ ช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในเวลาเดียวกันถ้าหากท่านมาชมนิทรรศการแล้วรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ชอบภาพหรือยังไม่สนใจนักท่านอาจร่วมทำบุญกับมูลนิธิได้นะครับโดยเราจะมีเจ้าหน้าที่เขียนใบเสร็จรับเงินให้เพื่อท่านอาจจะนำไปใช้ หักลดหย่อนภาษีได้หรือว่าถ้าจะบริจาคเล็กๆน้อยๆเราก็มีกล่องรับบริจาควางไว้ที่แกลเลอรี่แกลเลอรี่อยู่สุขุมวิทซอยหนึ่งนะครับสะดวกมากถ้าจะมาก็ถ้านั่ง บี ที เอส มาก็ได้ ลงสถานีเพลินจิตแล้วเดินเข้ามาสุขุมวิทซอยหนึ่งประมาณสักร้อยเมตร ก็เข้ามาถึงละขวามือก็จะเห็นนะครับอาคารก็ชื่ออาคารของบริษัท สมบัติเพิ่มพูนแกลเลอรี่ครับ
ด้านคุณสมบัติวัฒนไทย กรรมการผู้จัดการบริษัทสมบัติเพิ่มพูนแกลเลอรี่ ได้เห็นถึงความสำคัญกับการศึกษา เพราะตนเองก็จบการศึกษาในขณะที่อายุมากแล้ว ซึ่งอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยนักเรียนที่ขาดแคลน เพราะหากเด็กมีภูมิคุ้มกัน มีวุฒิภาวะที่ดี สังคมก็จะดีตามไปด้วย ซึ่งการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ รายได้ส่วนหนึ่งก็จะมอบให้กับมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อส่งต่อโอกาสทางการศึกษาที่ดีให้กับเยาวชนต่อไป
จากวันนี้ไปอ่ะก็แกลเลอรี่ก็จะเปิดเก้าโมงแล้วก็ปิดหกโมงทุกวันไม่มีวันหยุดจะมาก็เป็นหมู่คณะก็ได้หรือจะมาแบบเดี่ยวๆก็ได้ แล้วก็จนถึงวันที่แปดเดือนเดือนนี้เดือนมิถุนาก็ถึงวันที่แปดกรกฎาคมก็ขอเชิญชวนแล้วก็ เอ่อ คือจริงๆศิลปะมันก็เพาะบ่มจิตใจนะเอ่อ มันก็ถ้าพาเด็กมาอย่างสมหาลัยเนี่ยพาเป็นหมู่คณะก็ได้นักเรียนก็ได้ ถ้าส่วนผู้ใหญ่ที่จะอุดหนุนก็ส่วนหนึ่งก็ให้รายได้มูลนิธิขาดแคลน หรือถ้าเราไม่ได้ซื้อภาพคือปัจจัยนี้เท่าไหร่ก็ได้ขอให้เราแบบเอ่อทำบุญเป็นสะพานบุญต่ออย่างเงี้ย ตัวเองก็เป็นจัดว่าเป็นผู้ด้อยโอกาสนะ เพราะว่ามามาจบป.ตรีเนี่ยตอนอายุมากแล้วตอนจบป.โทนี่ก็ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วตอนจบป.โทนี่ ก็เมื่อปีที่แล้วอะยังไม่ได้รับปริญญาเลยนอกจากเพราะว่าที่เอ่อโควิดอะก็เลยเลื่อนรับปริญญาเพราะฉะนั้นตัวเองอะด้อยโอกาสตั้งแต่เด็กๆอะ ก็เลยอยากจะให้ เด็กคนอื่นมีโอกาสอะไรที่ทำให้ได้บริจาคได้นะตัวเองก็จะทำพอมาเพื่อนมาเป็นประธานมูลนิธิเนี่ยเราก็เห็นความสำคัญในการศึกษา เพราะว่า ไอ้เจ็ดสิบยังต้องไปเรียนปโทอ่ะมหาลัยรามอ่ะรู้สึกมันทำให้เรามีวิสัยทัศน์แล้วทำให้เรา โอเคประสบการณ์เนี่ยเราก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเราภาคปฏิบัติ นี่ถ้าทฤษฎีกับปฏิบัติมารวมกันเนี่ยก็จะทำให้เราแน่นขึ้นแล้วกลับมาที่เด็กอ่ะที่ด้อยโอกาสเนี่ยอันนี้เราจะให้ความสำคัญมากเลยเพราะว่าเด็กก็คือเป็นผ้าขาวอ่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ไม่ไปดูแล ระหว่างช่วงชีวิตของเขาที่น้อยๆเขาไปทำอะไรอ่ะ ก็เหมือนกับกินเที่ยวแล้วก็ไปทำอะไรที่ก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่ว่า จะมีโอกาสที่ว่า คิดได้เองอ่ะนี่คนส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดคิดไม่ได้เองอ่ะ ชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไปแต่ถ้ามาอยู่ไปโรงเรียนอยู่ในระบบการศึกษาอันนี้หล่อหลอมได้จนเขา มีความรู้สึกว่า รู้วิติ วุฒิภาวะ อันนี้ก็ไม่อันตรายแล้วอันนี้มันก็เหมือนเราช่วยสังคม ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ย ช่วยเด็กอ่ะ ถ้าเด็กมีวุฒิภาวะที่คิดได้มีความรับผิดชอบเพราะว่าสถานศึกษาก็ต้องเพาะบ่ม ปัญหาสังคมก็จะน้อยลง
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ขอเชิญชมนิทรรศการภาพศิลป์เพื่อช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ณ สมบัติเพิ่มพูนแกลเลอรี่ สุขุมวิทซอยหนึ่ง กรุงเทพค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองห้าสี่ หกศูนย์สี่ศูนย์ ถึงสอง ค่ะ ศูนย์สอง สองห้าห้า ศูนย์สี่สองสี่ ค่ะ และ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกหก หนึ่งห้าศูนย์สอง ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้เลยนะคะ